สวัสดีค่ะ พบกับช่องน้องมิ่งดัมซิ่งนะคะ สวัสดีทุกท่านเลยนะคะ วันนี้นะคะ แดดไม่ร้อน มา เรามาดูรถเกี่ยวคันนี้นะคะทุกคน นี่ เราไปดูข้อมูล โอเค นี่ก็จะเป็น สิทธิ์เจริญการช่างนะคะ แต่นี่เขาปิดไว้ <laughs> เห็นแต่การเห็นแต่รอเรือแล้วก็ช่าง ตอนนี้ก็ ยิงทรายนะคะ ไปเมื่อเช้า ไม่ได้มา <laughs> ไม่ได้มา มีทรายเมื่อเช้านี่เอง เดี๋ยวให้ดูยิงทรายก่อนนะ ก็จะเป็นแบบนี้ นะคะ สีเหลืองก็ออกมาเลย แบบว่า
เป็นเนื้อเหล็ก
ใช่ เป็นเนื้อเหล็กไปเลย โอ้สเตอร์ใหม่อะไรใหม่ หลังจากที่ตอนนั้นมิ่งมานะคะ ตอนนั้น ไอ้ถอดอันเก่าขายไปแล้ว นะคะอันนี้อันใหม่ สีใหม่ ใหม่ แล้วก็ใหม่ นะคะ อืม เรียบร้อยอุ๊ยทรายเต็มเลยนะทุกคนเขายิงทราย โอ้ อันนี้นะคะ นี่ นี่เขาทำนี่ไว้แล้ว สิทธิ์เจริญการช่าง นะคะ มองไม่ค่อยเห็นหรอกมันเป็นอันเนี้ย อืม ก็นี่นะคะ เรามาดูรอบๆกันเถอะ ยิงทรายตรงนี้ยังไม่เสร็จเลย
ไม่ได้มาครับ อันนี้ไม่เจอเลย
<laughs> สั่งนั้นได้โอกาสก็คุยกันเลย <laughs> อ๋อ นี่นะคะ ก็ยิงทรายเมื่อเช้านี่เองไม่ได้มา อืม ผมบ่ได้เสร็จ เฮ้ย ยังนี่ไปแค่แค่เขานี่ โอ้ย นี่ก็ เพิ่งมานะทุกคน หาแนวเล่นแล้ววันนี้ มันต้องหมุนตรงไหน ตรงนี้ เออ ลื่นไหลดีเหมือนกันนะ หยุดก่อน อย่าฝ่าหมุน อย่า อย่าฝ่า เออสมีละ มันคือลื่นดีแท้ ยังมีเปลือกข้าวอยู่เลย อืม นี่ไม่เคยขับรถเกี่ยวเลยอะ เฮ้หาแนวร่วม หาแนวร่วม หาแนวร่วม อยากขับรถเกี่ยวจัง เอาแบบสายหมอบขับรถเกี่ยวอะเนาะ อยากขับรถเกี่ยวเป็นเด้อ ไม่ได้ขอร้องพ่อเลยนะเอาจริง จริงๆ ไม่ได้อยากขับเลย บอกพ่อไม่อยากขับเลย ไม่อยากขับเลย ไม่ได้อยากขับเลยรถเกี่ยวนะ ขนาดนี้แล้ว ไม่อยากขับเลย อยากขับรถเกี่ยวจัง ถ้าพ่อเห็นคลิปนี้นะคะ ก็ได้โปรดให้พ่อพิจารณา น้องมิงคนนี้ด้วยนะ ที่มีใจอยากขับรถเกี่ยว แต่พ่อก็เลี้ยวไม่ให้มี <laughs> เอาต่อไม่เป็นแล้วนะเนี่ย แต่งเพลงเองแล้วเนี่ย เป็นไงเป็นเพลงไหม เป็นแหละต้องเป็น ทำไมมันแสงน้อยจัง นี่ ก็ เขายิงทรายเสร็จ แล้วก็ก็ เขาก็จะเห็นอย่างต่อปะ อันนี้ไม่รู้เขาจะทำอะไรต่อไป ตอนนี้มาเสร็จเลย นี่ยังไม่เคยเห็นการยิงทรายเลยนะ เคยเห็นแต่ใน YouTube อะ ที่เขาทำกัน หรือว่าอันจริงๆอะไม่เคยเห็น ไม่เคยจะมานั่งเล่นทราย จะเป็นแบบเนื้อเหล็กเลยนะทุกคน อืม ก็ โอเค จบคลิปกันเถอะ เต็ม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 หมุนอีกรอบได้ไหมอ่ะ ไม่เอาดีกว่า เดี๋ยวพัง ก็โอเคนะคะ ทุกคนสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะคะ ขอลาด้วยรถรถเกี่ยวนะคะ สิทธิ์เจริญการช่างนะคะ ทุกคนที่อู่ชายใหญ่เนาะสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ นะคะ เป็นกำลังใจให้น้องมิ่งดัมซิ่งด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ